ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปออกสตาร์ทนะครับเอ่อในรุ่น Super Production แล้วนะครับ ก็อยู่ใน grid start อันดับที่ เก้า นะครับ ดูซิว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม ตอนนี้อยู่ใน grid start แล้วนะครับ ก็พร้อมจะออกไปสตาร์ทแล้วครับผม จะทำให้มันที่สุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
ขอรถกู้ภัยหนึ่งคันนะครับ เอ็ม บี หนึ่งสี่ขอรถกู้ภัยหนึ่งคันนะไปช่วยลากหน่อยเดี๋ยวผมดูแลคนเจ็บก่อน ใส่ใส่เลยดีกว่าใส่ไว้ก่อน ไปนะบล็อกไปหนึ่งสามนะบล็อกหนึ่งสามหนึ่งสามล้อพับอยู่
ครับก็ ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้ สรุปแล้วนะครับเรา ขึ้นโพเดียมใน Super Production นะครับก็
เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
สำหรับครั้งแรกของการเอารถมาลงแล้วก็ยังทำ อาร์ แอนด์ ดี คือยังพัฒนาตัวรถอยู่ก็คิดว่า พอใช้ได้แล้วล่ะแต่ว่ายังมีงานใหญ่ๆงานหนักๆที่ต้องทำอีกเยอะพอสมควรนะฮะก็ โอเควันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งรุ่นก็เหลือกระบะแล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อีกนะฮะในช่วงต่อไปของวันนี้นะครับแต่ไปดูการรับเพื่อนก่อน
Thailand Super Production ผู้มอบราง
<laughs>